สวัสดีครับผมพรศักดิ์มณีเครือนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเจอท่านอาจารย์นงรัตน์โมปอดนะครับ ซึ่งเป็นอ่าผู้ที่มีความเสียสละในการที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ในรายการสภากาแฟเวลาเช้าของบริษัทไฮเวอร์ช็อปนะครับ ซึ่งท่านก็ได้เสียสละมาเยอะพอสมควรวันนี้เป็นอานิสงส์นะครับ จากการที่ท่านได้นำสื่อตรงนี้ออกไปทั่วประเทศ วันนี้เป็นสิ่งที่ดี การรวมนะครับ เป็นการรวมผู้คนแบบที่เราแค่บอกกันกี่วันนะอาจารย์
อ่าบอกกันประมาณห้าวันนะคะ
ห้าวันนะครับ เดี๋ยวพบกับท่านเลยครับ
ค่ะก็โอเคนะคะ ยินดีนะคะ คุณพรศักดิ์นะคะที่อ่าโครงการของเรานะคะอ่ามาร่วมด้วยช่วยกันเนาะเป็นบริษัทที่เขาเรียกว่าอ่าร่วมด้วยกับ
ครับ ครับ
partner หลายประเทศนะคะ โครงการของเราคือต้องการที่จะดูแลสุขภาพนะคุณพรศักดิ์นะ
ครับ
อ่าดูแลแบบองค์รวมนะคะ เพราะว่าคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ถ้าเกิดว่าอ่าต้องการที่จะไม่ป่วยเกิดแก่แล้วก็ตายเลยนะคะอ่าอ่าตัดปัญหาโรคเรื้อรังไปนะคะ ก็เข้าสู่โครงการของเรานะคะ เพราะว่าโครงการของเราเน้นในการดูแลสุขภาพอ่าทั้งกายแล้วก็จิตนะคะ
ครับ
แล้วก็อ่าเราเราสามารถที่จะลดโรคเกี่ยวกับเรื้อรังความดันเบาหวานหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดยังไงก็เข้าร่วมโครงการกับคุณพรศักดิ์นะคะ แล้วก็จะได้เจอกับอาจารย์นะคะ
ครับผมก็คืออย่างนี้โครงการนี้มันมีรายการเวลาไหนบ้างครับ
อ่า ค่ะ อ่าเวลาเจ็ดโมงเช้านะคะเจ็ดโมงเช้าออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นฟรีนะคะ โครงการนี้แต่ว่าประสิทธิภาพสูงไหมคุณพรศักดิ์ว่า
สูงครับ
สูงมากเลยนะคนป่วยบางทีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใช่
เพราะเราจะได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วการป่วยหมอที่ดีที่สุดใครคะคุณพรศักดิ์
ตัวเราครับ
ตัวเราเองนะคะ หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเองนะคะค่ะ
แล้วมีอีกนิดนึงคือรายการจิตประภัสสร
อ่าจิตประภัสสรดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องจิตนี่คือเป็นเรื่องที่สำคัญในการดูแลสุขภาพนะคะอ่าเรามารู้นะคะว่าทำยังไงที่ให้เรามีจิตประภัสสรแล้วเพราะว่าจิตประภัสสรเป็นจิตที่บริสุทธิ์ จิตที่ไม่ขุ่นเหมือนน้ำที่มันมันมันใสนะคะ
ครับ
อ่าไม่มีความโกรธความโลภความหลงแล้วเขาจะลุกขึ้นมาอ่าดึงดูดพลังสิ่งที่ดีๆ ให้พวกเราทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
อย่าลืมเจอกันนะคุณพรศักดิ์นะ
ใช่ครับ
อ่าจิตประภัสสรกี่โมงคุณพรศักดิ์
อ่าท่านคืออาจารย์นงรัตน์มนปอดนะครับ
อาจารย์นงรัตน์โมปลอดนะคะก็เป็นพยาอาจารย์สอนพยาบาลอยู่นะคะ โอเคค่ะ
ครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคนะ ขอบคุณมากคุณตัด
ครับผม
บ้าง ทุกบ้างนะครับ หรือเหนื่อยบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติของผู้นำใช่ไหมครับ เหมือนกับเราทำไร่ทำนาทำสวนใช่ไหมครับ การเป็นผู้บุกเบิก ถามว่าเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมสมมุติว่าเราเนี่ยมีไร่อยู่สิบไร่ เราจะไปบุกเบิกเหนื่อยไหมเหนื่อยมากเลยนะไปตัดไปเพี้ยวไปตัดไปเพี้ยวกว่าจะเป็นไร่เป็นนาได้ ใช้ระยะเวลานานมากใช่ไหมครับ แต่ในขณะเดียวกัน รุ่นลูกรุ่นหลาน เมื่อเราทำสำเร็จแล้ว สุดท้ายคืออะไรครับ ไปเพาะปลูกอะไรก็ได้ใช่ไหมเช่นเดียวกันให้ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ถือว่าเป็นผู้นำต้นแบบนะครับ ต้องมีคุณธรรม ต้องมีจิตประภัสสรที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลจริงนะครับ
เดี๋ยวนี่คือโรงทานเหมือนกัน
นะ ถึงจะเหนื่อยบ้างลำบากบ้าง ทุกข์บ้าง แต่เราบอกว่าเราสามารถที่จะปลดปลดเรื่องเรื่องหนี้สินทั้งหมดในไฮเพราะฉะนั้นเหนื่อยมากี่ปีก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ แต่เรามาเหนื่อยแค่สั้นๆ แล้วเราก็ประสบความสำเร็จทีเดียวเลย อย่างนี้ดีไหมครับ
เยี่ยม
อ่า เพราะฉะนั้นให้ตอบโจทย์ให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะครับ นอกจากสุขภาพดีแล้ว เป็นคนมีสตังค์ใช่ไหมเป็นคนร่ำรวย